ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์
ทิดบ้วนบางประมามาแล้วครับ เชิญท่านรับฟังเสียงกันเถิดหนา ทิดบ้วนคุยสาระแทรกวิชา มีเฮฮาตามประสาทิดบ้วนเอ่ย สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกับผม ทิดบ้วนบางประมาหนุ่มเหลือน้อยหน้ามนคนเสี่ยงเนอ ผมก็มาพบกับท่านเป็นประจำใครมีอะไรอยากจะให้ผมคุยให้ฟัง ก็บอกกล่าวกันมาได้ นะครับเราก็คุยกัน วันนี้ก็ต้องถามว่า เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้สุขภาพดีไหม หลายคนก็บอกว่าสุขภาพกายดี แต่สุขภาพจิต ไม่ค่อยไหว ถามว่าเป็นยังไง ทำงานอยู่ โกรธเคืองกับเพื่อนร่วมงาน เกลียดมันไม่ชอบมัน ถามว่าไปเกลียดมันเรื่องอะไรล่ะ อ้าวมันชอบเอารัดเอาเปรียบ มันชอบมาด่าผม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะโอ้อันนี้ก็เข้าใจ เข้าใจว่าไอ้ชีวิตคนมันก็แบบนี้ นะ ทีนี้ก็มันก็ไม่ใช่แค่โกรธแค่เกลียดกันธรรมดาแล้ว มันไม่อยากอยู่ด้วยแล้ว พอไม่อยากอยู่ด้วยก็คิดอยากจะลาออก นี่เป็นที่มาของคำถามวันนี้ครับ บอกว่าอยากลาออก เบื่อที่ทำงาน นะครับ แล้วก็อยากไปทำเกษตร เขียนจดหมายมาปรึกษาว่าจะทำยังไง แต่ก็ยังลังเล ว่าจะออกดีหรือไม่ดี เพราะว่า ทำงานดูอย่างน้อยก็ มีเงินเดือนแน่ๆชัดเจน ออกไปทำเกษตร กลัวว่าจะไม่มีเงินใช้ อะไรประมาณนั้น นะครับ อันนี้ผมก็จะแยกตอบเป็นสองช่วงนะ เป็นสองตอน ตอนที่หนึ่งก็คือว่า ไอ้เรื่องที่ทำงานน่ะ มันหนักหนาสาหัสจริงหรือเปล่า ผมนี่ตั้งแต่หนุ่มๆมานะ เวลาใครเขาหมดไฟหมดแรงเนี่ย ผมก็จะไปเป็นวิทยากรเรื่องนี้ หัวข้อที่ผมพูดก็คือว่าสร้างสุขสนุกกับงาน ทำงานยังไงให้เป็นสุขนะฮะอ่าอะไรต่างๆประมาณเนี้ยหัวข้อประมาณเนี้ยเยอะ นะครับ เรียกว่าผมถึงได้แต่งเพลงชื่อเพลงงานไง เคยฟังไหมฮะ นกน้อยบินออกจากรังหาอาหารประทังชีวีเหมือนเราตื่นเช้าวันนี้หาเลี้ยงชีวีด้วยการทำงานทำงานก็เพื่อผลงานผลงานบันดาลสุขชีวิตไม่ควรมีทุกข์ควรมีสุขสนุกกับงานงานดีก็มีเงินงานเดินก็เงินดีมาสิมาสิเรามาทำงานมามีความสุขสนุกกับงานมามีความสุขสนุกกับงานมาสิมาสิมาช่วยกันทำงานเนี่ยครับ งานครับ สมัยก่อนผมเด็กๆบอกงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขนี่ยุคจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ นะครับเขียนป้ายติดตามบ้านตามช่องต่างๆผมเด็กๆนะไปอ่านป้ายงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขนะครับ อ้าวทีนี้ แต่คนคิดน่าจะเป็นหลวงวิจิตรวาทการ อ่าใช่หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะฮะแต่ว่าก็คาดการณ์อย่างนั้น พี่น้องครับ ไอ้เรื่อง ความขัดแย้งระหว่างคนเนี่ย มันมันไม่ยากหรอก นะฮะ มันอยู่ที่เราเนี่ย เรามีอะไรที่เรารับรู้เรื่องของคนทั้งหลาย ท่านไปอ่านหนังสือสู่ความสำเร็จที่ผมเขียนไว้นะ มันจะมีอยู่หน้าที่ผมเขียนว่า หลักการบริหารหกรู คือรูตารูหูรูจมูกรูปากรูขุมขนและก็รูขับถ่าย เนี่ยไอ้หลักการบริหารหกรูเนี่ยครับพี่น้องครับ เป็นเรื่องที่สำคัญเลย เพราะฉะนั้น ถ้าเขาด่า เราฟัง แล้วก็ฟังแล้วก็คิดเอ๊ะ ไอ้ที่เขาด่ามันจริงไหมฮะโอ้ถ้าจริง เราต้องปรับปรุงตัวแหละเอาปรับปรุงตัว ถ้าด่าว่าเอ้ยไม่จริงเรื่องเองไม่ใช่เรื่องของข้า เองด่าเดี๋ยวเองก็เสียตัวเสียคนเอง นะคือ ฟังแล้วเฉยได้ นะ ตาดูเห็นอะไรไม่ชอบใจไม่ถูกใจ เรามันนิ่งได้ นะครับ เราก็เลือกดูเอาสิ อะไรถูกใจไม่ถูกใจ เนี่ยครับตาดูหูฟังจมูกดมกลิ่นอันนี้ ผมก็ วันหนึ่งอาบน้ำอาบอาบไปผมก็สบู่มันจะเข้าตาแล้วก็หลับตา ผมก็เลยมานึกว่าเออนะถ้าเราไม่รับรู้ ไม่ได้ยินไม่ได้รู้ไม่เห็นไม่อะไรเนี่ย มันก็ไม่มีตัวทุกข์วิ่งเข้ามา แต่อันนี้มันเป็นช่องทางของทั้งตัวทุกข์และก็ตัวสุขนะครับ สุขทุกข์ก็อยู่ที่หกรูนี่แหละ ขับถ่ายสะดวกเออเป็นสุข ขับถ่ายไม่ออกโอ้มันอึดอัดอ่ะเป็นทุกข์ ดื่มน้ำน้อยอ่ะ มันก็เลยแข็งสินะมันเลยแข็งข้อ <laughs> นะพี่น้องครับ เพราะฉะนั้น ท่านลองเอาหลักบริหารหกรูไปใช้ บางทีถ้าเราไปวัด เราไปมองดู หน้าพระพุทธรูป นะ บางคนก็ไปไหว้ไปขอ เอ๊ท่านก็เป็นอิฐเป็นหินเป็นปูนเป็นทราย ท่านก็ไม่รู้จะทำยังไงว่าโยม มาขอกันเยอะแยะนี่อาตมาจะให้ได้ยังไงเนี่ย นะถ้าพระพุทธรูปพูดได้นะ หรือบางคนก็ไป นอกจากไม่ไหว้แล้ว ยังไปยืนมองนินทาพระอีกนะ เป็นพระพุทธรูปยังโดนนินทาเลย อ่าไปถามว่าเป็นไงมาดูพระเห็นมองอยู่องค์นานแล้วเนี่ย พระพุทธรูปองค์นี้เป็นไงบ้างอ่ะ สวย ดี เสียอย่างเดียว ไม่พูด <laughs> ยังหาเรื่องตำหนิซะได้อย่างนั้นเพราะคนมันเป็นแบบนั้น นะครับเพราะฉะนั้น ก็ ต้องบอกกับท่านทั้งหลายว่า พระพุทธรูปยังโดนนินทาว่าร้ายเลยแล้วเราเป็นใคร ไอ้เรื่องนินทากาเรมันก็เป็นเรื่องธรรมดา ผมนี่นะผมจะเล่าให้ฟังชีวิตส่วนตัวเลย ในวัยหนุ่มฟิตมากอยากทำงาน มีคนในแวดวงการสื่อสารมวลชน บอกว่าให้ผมนี่อยู่เป็นอาจารย์อยู่ในเกษตร จะต้องเดินทางไปจับจ่ายใช้สอยที่ไหนจะต้องทำงานทำราชการไปด้วยด้วยการเอาข่าวของมหาวิทยาลัยเนี่ยแล้วมาส่งให้เขาเลยเดี๋ยวเขาจะจัดการให้ ยังมีคนไปบิดพลิ้ว ไปพูดกลางที่ประชุมเลยบอกว่าผมนี่ไปรับเงินบริษัท ไม่ใช่ บริษัทเขาบอกว่าถ้าต้องไปทำงานไม่ต้องไปรบกวน งบประมาณหลวง นะฮะมาเบิกทางนี้เขายินดีช่วยราชการ นั่นเอาไปพูดซะ อาจารย์บ้วนเลยพบสัจธรรมชีวิตผมก็บอกอ๋อเหรอ อ๋อผู้ใหญ่ที่ผมเคารพนับถือเป็นอย่างนี้เหรอ อ๋อ ผมก็เริ่มเคารพน้อยลง และผมก็เริ่มปลีกวิเวกครับ ปลีกวิเวกว่าเอ้ไอ้มนุษย์นี่มันร้ายกาจนะเพราะอะไรเรื่องผลประโยชน์ทั้งนั้น นะบางทีเราจะไปทำอะไรแล้วบางทีมันไปขัดผลประโยชน์ทางอ้อมเขา เนี่ยโอ้ยที่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้มันเจ็บมาเยอะครับ เพราะฉะนั้น ลองลองฝึกดูนะแล้วสักพักมันจะรู้สึกโอ้เฉยเฉย เฉยเฉยด่าแล้วด่าก็ด่าไป นะเราไม่ได้ยิน นะเราก็ตั้งใจทำดีของเราไปแล้วก็ทำ นะครับอันนี้ก็เพราะฉะนั้นก็อย่าไป จริงจังอย่าไปอย่าไปให้ความสำคัญกับคนเลวอะนะไอ้คนไม่ดีมันมาให้ร้ายเรายิ่งคุณเด่นคุณดังคุณทำงานเก่งนี่นะโอ้ยคุณจะโดนสารพัดเลย เพราะว่า คนไทยไม่รู้เป็นเพราะดูละครเยอะหรือเปล่า จริงๆละครก็สอนคนดีนะแต่ว่าบางทีมันก็อิจฉาบทอิจฉามันเยอะ คนก็เลยติดขี้อิจฉากัน นะครับเป็นแบบนั้นอิจฉาแล้วก็ทำร้ายทำลาย เพราะฉะนั้นวิธีการเอาแบบผมไหมล่ะ ถ้าท่านรู้สึกอึดอัดกับใครสักคนหนึ่งนี่ เขาทำอะไรไม่ดีกับเรา เราก็ชูใบเหลือง ชูใบเหลืองอันนี้ในใจนะ บอกนี่ฉันเตือนเธอแล้วนะ มึงอย่าทำอีกนะ อ่าพอทำอีก เราก็ชูใบเหลืองครั้งที่สอง นะฮะ อ่าแต่นี้ชูใบเหลืองครั้งที่สองยังไม่ไล่ออกเหมือนฟุตบอล สองครั้งนะนะ ที่เธอทำไม่ดีให้อภัยไม่คิดอะไรกับเธอ ทำอีก ครั้งที่สามทำร้ายเราทำลายแล้วอีก คราวนี้ชูใบแดงเลยครับ ชูใบแดงคืออะไรคัดออกจากชีวิต นะ คัดออกจากชีวิต ก็หมายความว่า ต่อไปนี้ เธอนี่ตายไปแล้วจากชีวิตฉัน นะ ก็คือว่าฆ่าให้ตายครับ แต่ฆ่าให้ตายนี่ไม่ใช่ไปคว้าปืนมายิงเขาเอามีดมาแทงเขาไอ้มันเรียกโทสะ นะไม่ไม่ไม่เราไม่ฆ่าแบบนั้น เราฆ่าแบบทางพระ ฆ่าแบบทางพระฆ่าให้ตายคือว่า อย่างผมนี่ผมฆ่าไปหลายคน นะเดินสวนกับผม ทักทายยิ้มกัน ยิ้มแล้วก็ยิ้มเลยไม่มีความทรงจำ หรือว่าถ้าไม่จำเป็น เราก็รู้วงจรชีวิตเขา เราก็ไม่เดินเฉียดไม่เดินเฉียว ไม่ไปเกี่ยวข้อง นะเขาเรียกฆ่าให้ตาย โอ้แล้วมันมีความสุข แต่ส่วนมากมันฆ่าไม่ตาย ไอ้คนเวลาโกรธ คนในที่ทำงานหรือที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันเอามานอนคิดทั้งคืนครับ คิดทั้งคืน ว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นทำไมมันเป็นอย่างนี้อ้าวและไอ้คนที่มันให้ร้ายเราเนี่ย มันมีความสุขไปแล้ว ไอ้เรามานอนทุกข์ระทมขมขื่นอยู่เพียงผู้เดียวเงี้ย แล้วใครได้ประโยชน์อ่ะ นะไม่ได้ประโยชน์เลย นะอย่าไปให้ความสำคัญกับคนเลวครับ นะคนเลวคนไม่ดีนะไม่ต้องไปให้ความสำคัญ นะถ้าก็ดูเอาสินะสุดท้ายไอ้ความเลวความไม่ดีนั่นน่ะ มันจะเป็นตัวกลับไปแว้งกัดตัวเขาเอง นะ ถึงใครทำอะไรไม่ได้กฎหมายทำอะไรไม่ได้กฎเกณฑ์ของสังคม ก็จะลงโทษเอง เขาก็จะเป็นบุคคลล้มละลายในสังคมไปเอง ท่านเชื่อผม แล้ววิธีสอนคนที่ดีคือทำให้เขาดูนั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฆ่าให้ตายนะครับฆ่าไม่ตายก็ไม่รู้จะทำยังไงท่านก็ต้องฝึกอะ แรกๆมันก็ ยังทำไม่ได้ ทีนี้ที่ผมทำได้เพราะว่า ผมมันมีอายุเป็นเกณฑ์ เพราะผมมีหลักของผมว่า หนึ่งถึงสิบห้า ปีเป็นวัยเด็ก สิบห้าถึงสามสิบ ปีวัยเรียน นะแต่เรียนเนี่ยมันต้องเรียนทั้งชีวิตอยู่แล้วล่ะ นะสี่สิบถึงห้าสิบ ปี ใช้วิชาชีพสร้างตัวให้ได้ ถ้าวัยนี้ยังไม่เป็นโลเป็นพายยังเออระเหยลอยมาก็ ชีวิตชักแย่แล้ว ห้าสิบ ปีขึ้น นะ เตรียมตัวเป็นคนแก่ นะครับ เป็นคนแก่ให้ได้แก่ให้จริงแก่กล้าทั้งจิตใจ นะครับ ไม่ใช่แก่กะโหลกกะลาไม่ใช่แก่เป็นเฒ่าทารก นะหกสิบปีอย่าทำตัวเป็นภาระลูกหลาน เจ็ดสิบปีให้หาทางลาจากโลกนี้ให้เร็วที่สุด <laughs> นี่ผมก็เจ็ดสิบแล้วเนี่ยยังลาไม่ได้เลยเพราะอะไร ชาวนายังยากจนอยู่ผู้คนทั้งหลายเอาอยู่ไปก่อนแต่ว่าพร้อม พร้อมไปทุกวันเวลา นะครับเตรียมการทุกอย่างให้พร้อมที่จะไป พี่น้องครับเพราะฉะนั้นผมทำงานเนี่ยท่านไปดูท่านไปสืบประวัติผมเลย ไปถามคนเกษตรเก่าๆอ่ะ โอ้โห ผมในวัยหนุ่มเนี่ยนะอายุยี่สิบกว่าๆสามสิบต้นๆเนี่ย ผมนี่จอมบูแห่งทุ่งบางเขนเลยครับ นะฮะมาอยู่กำแพงแสนผมก็บู ใครไม่กล้าพูดผมพูด ใครไม่กล้าชนผมชน ใครไม่กล้าบอกผมบอก แต่ผมก็ไม่เห็นมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไหนเขาเกลียดผมจริงจังไม่มีหรอกเขารู้ นะเขาบอกว่าเออ มีเคยมีผู้บริหารบางท่านนะคุยกับผม บอกให้บ้วนอย่างเองเนี่ยข้าชอบ มีอะไรพูดตรงๆแล้วจริงใจที่จะพูด ไอ้พวกกระมิดกระเมียน ต่อหน้าเนี่ยโอ้โหพูดจาดีเพราะ เคารพเคารพนบไหว้ ลับหลังมันด่าผมเนี่ยไอ้พวกนั้นนะผมรู้หมดอะแน่ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ต้องเอ่ยชื่อท่านละท่านก็เคยโทรศัพท์มาคุยกับผมบอกเฮ้ยผมชอบ มีอะไรบอกเลยเว้ยเฮ้ยเนี่ยนะ แต่ว่ามันมี limit เวลาครับ พอสามสิบห้า ผมอายุสามสิบห้านะ ผมเริ่ม น้อยลง ผมเริ่มชนน้อยลงผมเริ่ม พูดโผงผางน้อยลง เพราะผมเริ่มจะเป็นผู้ใหญ่ในสายตาของรุ่นน้องและในสายตาของผู้ใหญ่เองก็ตาม พอผมสี่สิบนี่แหละครับท่านไปดูเลยครับ ผมหายตัวเลยอะ หายตัวหมายความว่าผมอยู่นะ ผมอยู่ในเกษตรเนี่ยแหละ แต่ว่า ผม จะ ไม่ค่อยพบปะผู้คนแหละ จนกระทั่งตอนหลังๆคนเจอผมที่บอกโอ้โหไม่เคยเจอเลยหายไปไหน ผม <laughs> ก็พูดในใจว่าผมก็อยู่ในนี้แหละ แต่ว่าผมไม่อยากเจอคุณหรือผมไม่ยอมให้ใครเจอ วิธีไม่เจอคนมันง่าย คนทั่วไปไปทำงานสองโมงเช้าใช่ไหม ส่วนมากก็ไปกันใกล้ๆสองโมงอะ เดินหัวแทบจะชนกันเลย คุณก็ไปให้มันเช้าหน่อยไปสักเจ็ดโมงเช้า คุณเดินจอดรถปุ๊บขึ้นห้องทำงาน ไม่สนกับใครเลยคือไม่พูดกับใครมันก็ไม่มากเรื่องนะ นะก็ขึ้นห้องทำงาน แล้วเวลาอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยไอ้รอยต่อถ้าถ้าออกเดินทางช่วงรอยต่อชั่วโมงเนี่ยโอ้ยมันจ้าละวันไปหมด ทั้งอาจารย์ทั้งนิสิตเปลี่ยนห้องเรียนกัน ผมก็ไม่ค่อยเดินทางเวลานั้น ช่วงครึ่งชั่วโมงช่วงชั่วโมงผมไม่เดินทาง ผมก็จะออกช่วงสิบห้านาทีจะไปธุระปะปังที่ไหนช่วงประมาณอยู่สิบห้านาทีหรือสี่สิบห้านาทีโอ้ยเดินทางสะดวกโล่ง แล้วเลือก เดินผ่านคนที่สมควรเดินผ่าน บางคนเราเดินผ่านปุ๊บเขาพูดจาคุยมันมีสาระ แต่บางคนน่ะคุณไปคุยกับเขาด้วยน่ะ บางทีมาด่าคนอื่นให้เราฟังนะ เออเราตามมารยาทเราก็เหรอเหรอพยักหน้าไป วันรุ่งขึ้นไอ้คนที่ไอ้คนนี้มาด่าให้ฟังมาด่าเราหาว่าเราไปด่าซะฉิบนั่นทั้งที่มันด่าเองนะมันกลับไปพูดกับไอ้คนนั้นว่าเราได้ด่า เนี่ยเห็นไหม มนุษย์มันเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้น ถามจริงๆที่ผมพูดยาวมายืดยาวเนี่ยจะบอกว่า ทนไปก่อน ถ้าคิดว่าเงิน เดือน ยังได้แค่อดทนไปเล็กน้อยๆโดยการที่ฝึกจิต ทำงานไปก่อนครับ แล้วจับงานเกษตรเพราะว่าท่านตั้งเป้าหมายว่าเดี๋ยวจะไปทำเกษตร ถ้าอายุอานามนะ อยู่ในราวประมาณสี่สิบห้า แล้วเกษียณหกสิบ ช่วงสี่สิบห้าถึงห้าสิบเนี่ยครับ เตรียมการเลยครับ เตรียมการเลย คือยังไงครับ ถ้าช่วง สมมติมีที่ดินอยู่แล้ว หรือจะซื้อที่ดินก็ตาม แล้ว ออยู่ในช่วงนี้งานยังเยอะยังชุก แล้วไม่มีเวลา ไปปลูกป่าไว้ก่อนครับ วิธีปลูกป่า ท่านก็ไปเลือกต้นไม้ มาปลูกแล้วก็เลือกต้นไม้ที่มัน เกิดดอกออกฝักติดเมล็ด นะครับแล้วเมล็ดมันร่วง แล้วมันก็ขึ้นของมันเองอะ สมมติ ท่านมีที่บรรพบุรุษมอบมาให้ ยี่สิบไร่ หรือท่านมีที่ นะฮะอยู่ในเกณฑ์ที่ห้าไร่สิบไร่อะไรก็แล้วแต่ยังไม่มีเวลาไปทำ นะหน้าฝนเนี่ย ซื้อเมล็ด พืชผลต่างๆนะไปเวียงไปหว่านเข้าไป นะอ่าอย่างนี้แล้วก็แจ้งราชการหน่อยบอกว่าจะปลูกป่าให้แผ่นดินนะ มาเก็บภาษีเราอีกก็ไม่ไหวอ่ะ นะเราบอกเราจะไปปลูกป่าแต่ว่าเอาละ ถ้าเผื่อว่า อ่ากลัวเขาจะไม่เห็นว่าปลูกต้นไม้เป็นใช้ประโยชน์ ก็อาจจะปลูกป่าป่าเศรษฐกิจ ปลูกให้เป็นแถวเป็นแนว ปลูกแล้วไม่ต้องดูแลอะไรมากง่ายๆก็สะเดา นะไม้สะเดาก็ใช้ประโยชน์ได้ เมล็ดก็มาทำยาฆ่าแมลงได้ นะครับใบสะเดาก็กินได้นะสะเดาก็มีเยอะนะ สะเดามันสะเดาช้างสะเดาเทียมมันมีถึงเยอะแยะก็ลองศึกษาดู นะหรือจะปลูกไม้โตเร็ว กระถินเทพา ยูคาลิปตัส หรือจะอะไรก็ เชิญเลยครับปลูกป่าไปก่อน แต่ถ้าคิดว่า เอ๊ะพอมีเวลานะ นะที่ไม่ไกลบ้าน เวลาเช้าเย็นนะครับ เดินทางทำได้ไหม นะฮะอยู่กับบ้านอยู่กับที่อยู่แล้วหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นเช้าเย็น ถ้าเช้าเย็นไม่ได้ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เย็นวันศุกร์ขับรถไปที่แล้ว นะไปหาโรงแรมรีสอร์ทใกล้ๆนอน นะเสร็จแล้วพอเช้าวันเสาร์ ไปปลูกต้นไม้ไปทำอะไรมีเพิงพักเล็กๆมีกระติกน้ำเตรียมน้ำเตรียมท่าให้พร้อม นะ นั่งเอาไอ้เก้าอี้พับไปสักตวง นั่งนอนอยู่ในที่ในสวนเรามันมีความสุขนะ อ่าแล้วก็วันเสาร์ วันอาทิตย์ กลับ นะเช่าเขานอนก็คืนหนึ่งรีสอร์ทเล็กๆตามต่างจังหวัดนี้ก็คืนสามร้อยกว่าบาท นะลงทุนหน่อย อ่าวันอาทิตย์เตรียมตัวกลับมาทำงาน ทำงานก็ทำ บอกเดี๋ยวจะได้ไปพักผ่อนที่สวนอีกแล้ว มันก็มีความสุขดี ไอ้อย่างนั้นก็เตรียมปลูกไว้ได้เลยครับ นะ ไม้ผลอย่างมะม่วง นะ อ่า มังคุดเงาะ มังคุดนี่นานหน่อยอ่ะ มะม่วงลิ้นจี่ลำไย นะ ทุเรียนหรือจะอะไรก็แล้วแต่ไม้ผลรายปี ก็ไปปลูกครับ ปลูกไว้แล้วทำไงอ่ะ โอ้ มันไม่มีน้ำมีท่าที่จะให้ อ่า ให้น้ำอาทิตย์ละครั้งได้ไหม ได้ ท่านไปจัดระบบน้ำไว้ และอาทิตย์หนึ่งไปให้น้ำครั้งหนึ่ง แล้วทำไงไม่ให้น้ำมันระเหยไป เอาเดี๋ยวนี้มันมีนี่ คุณก็ไปเอาผ้าใบอ่ะ ผ้าใบที่เขาคลุมโคนต้น ต้นละผืนก็มี หรือจะเป็นแบบคลุมยาวเลยก็มี นะ หญ้าไม่ขึ้น เก็บน้ำไว้ได้ ให้ความชุ่มชื้นไว้ครั้งเดียว มันก็อยู่ได้ หรือถ้าคุณมีระบบวางระบบน้ำท่าไว้ได้ก็เอา แต่ว่าถ้าจะให้ดีนะ ถ้าเงินเดือนก็ต้องโอ้ยเยอะแยะ ผมเห็นรุ่นน้องๆทำงานแล้วโอ้โห ไม่ใช่อิจฉาเลยครับ ยินดีกับเขาด้วย สมัยก่อนเนี่ยเงินเดือน สองหมื่น สามหมื่น ก็ว่าเยอะแล้ว โอ้โห เดี๋ยวนี้ฟังเด็กตัวเล็กตัวน้อยเงินเดือนห้าหกหมื่น โอ้ แล้วหลวงเอาที่ไหนมาจ่ายนะครับ เงินเดือนแพงเหลือเกินเดี๋ยวนี้ นะ ยุคผมเนี่ยเรียกว่าเงินเดือนอยู่ปานกลาง แต่รุ่นก่อนผมเงินเดือนพันกว่าบาท ราชการ นะครับ อ้าว ทีนี้เราก็เจียดเงินเดือนมา เคยทำบุญไหมล่ะ เคยไปทำบุญกับวัดวาอารามก็ ลดจำนวนทั้งนั้นลงสักครึ่งหนึ่ง นะ แล้วเอามาทำบุญกับชาวบ้าน นะ จ้างชาวบ้าน นะ อยู่ใกล้ที่เราอะ ช่วยดูแลให้หน่อย สั่งการให้ดี ซื้อมือถือให้เครื่องหนึ่ง อ่า ว่าง พักกินกลางวัน โทรศัพท์ถามเป็นไงบ้าง มีอะไรไหม เออ โทรทุกกลางวัน อ่า หรือ ถ้าติดกล้อง หรือว่า อ่า กล้องที่ไอ้มือถือที่ซื้อให้ มีกล้องด้วย บอกไหนไหนลองส่อง ให้ดูหน่อยสิ นี่ เห็นไหมก็เอาโทรศัพท์มือถือส่องให้ดูต้นไม้ต้นนั้นต้นนี้ต้นนู้น เอาแล้วเดิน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  มันก็เหมือนเราอยู่สวนเนี่ย โอ้เดี๋ยวนี้นะบางคนนะเขาติดกล้อง วงจรปิดไว้ที่สวนเลย แล้วเขานั่งอยู่บ้านเขาเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ย ควบคุมการให้น้ำ เอาโทรศัพท์มือถือนะส่องกล้องดูต้นไม้ในสวนเลย ทำได้ครับพี่น้องครับ ผมเองเนี่ย จะเล่าให้ฟัง ตอนผมอายุสี่สิบห้าเนี่ย ผมดิ้นรนขนขวายซื้อที่เลยครับ นะฮะ ซื้อที่ เพราะว่าผมเตรียมตัว หลังเกษียณอายุราชการ นะครับไปซื้อที่ แต่ว่าผม วางแผนถูกในยุคนั้นแต่ผิดในเวลาต่อมาคืออะไร คือความเป็นอาจารย์นะครับ ผมก็เลยไปปลูกต้นไม้ แบบชนิดที่เรียกว่าปลูกไว้สอนคน เป็นห้องเรียนรู้ แล้วก็คิดว่าหลังจากเกษียณอายุราชการแล้ว ก็จะไปใช้ที่ที่สวนเนี่ย เป็นที่เปิดฝึกอบรม ผมก็เตรียมห้องหับ ปลูกไว้ นะแต่ว่าผิดพลาด ตอนนั้นมีลูกศิษย์ ลูกศิษย์ส่วนใหญ่นอนรวมกันมันสนุก นะผมไปซื้อเรือมาทำที่นอนผมสร้างห้องโถง อันนี้ผมคิดผิด ที่จริงผมควรสร้างบ้านเป็นหลังเล็กๆหลังเล็กๆพักได้สามคนห้าคน นะหรือว่าสองคนหรือจะนอนคนเดียวก็ได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมผิดพลาดในเรื่องสิ่งก่อสร้าง เพราะว่าพอไปสร้างใหญ่ อ่าพอจะมีคนไปสมมติว่าเพื่อนจะไป ทุกคนมีครอบครัวหมด อ้าวเรือทั้งลำมันก็นอนคู่เดียว ไม่พอนอนแล้วอย่างเงี้ย นะเพราะฉะนั้นถ้าจะไปสร้างบ้านสร้างแบบบ้านรีสอร์ทหลังเล็กๆนะครับอ่ะแต่ว่าของผมที่ว่าถูกตอนวัยนั้นก็คือว่าผมใช้สวนผมเนี่ยเป็นที่สอนหนังสือ ต้นไม้ต้นไร่ในสวนพาเด็กไปเรียนรู้ไปดู แต่พอจบแล้ว ไอ้ที่ผมตั้งเป้าไว้มันไม่เป็น เพราะคืออะไร คือการฝึกอบรมความรู้ด้านการเกษตร เพราะ มันไปค้นพบตัวเองตรงไหน ไม่กล้าเก็บค่าฝึกอบรมครับ เนี่ย ผมก็เลยทำไม่สำเร็จตรงนี้ ไม่กล้าเก็บค่าฝึกอบรม เพราะว่าที่แล้วมามีคนเชิญผมไปบรรยายที่นู่นที่นี่ที่นั่นผมรู้สึกว่าผมมันต้องเดินทาง ผมก็เลยคิดว่าเอ้ยผมเตรียมไว้ประเดี๋ยวผมเกษียณอายุแล้วใครอยากเรียนก็มาที่นี่ แต่ผมไม่กล้าที่จะมาเก็บสตังค์เขา มันก็เลยไม่มีประโยชน์ แล้วต้นทุนก็ไม่มี ที่จะลงทุนแล้วเวลาคนต้องมานอนบ้านช่องห้องหอโอ้มันยุ่งไปหมดที่นอนหมอนมุ้งต้องเตรียมต้องจัดต้องโอ้ ยุ่ง วันสรุปแล้ว ให้เขาไปจัดที่ไหนแล้วเราไปเป็นวิทยากร ง่ายที่สุด นะครับ อันนี้ก็เป็นการวางแผนเพราะฉะนั้นวันนี้ตอบไปเป็นส่วนใหญ่ก็คือเรื่องของการที่ท่านจะต้อง อาอดทน ในที่ทำงาน นะฮะอลองเอาไปใช้ดูว่ามันได้ผลไหมแล้วก็เตรียมการเนิ่นๆนะครับคิดว่าไม่ยากและเมื่อเกษียณอายุเราก็จะมีสวนเป็นของส่วนตัวที่จะมีความสุขในอนาคตนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผล ต้นข้าว ดูดซึมกินไว ได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์